ฝึกอ่าน คำที่ประสมสระโอะไม่มีตัวสะกด สระโอะ อ่านว่าโอะ สระโอะเป็นสระเสียงสั้น มีสระโอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ สระอะ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะ กอโอะ โกะ โกะ กอโอะ โกะ โกะ จอโอะ โจะ โจะ จอโอะ โจะ โจะ ตอโอะ โตะ โตะ ตอโอะ โตะ โตะ ดอโอะ โดะ โดะ ดอโอะ โดะ โดะ บอโอะ โบะ โบะ บอโอะ โบะ โบะ ปอโอะ โปะ โปะ ปอโอะ โปะ โปะ หอโอะ โหะ โหะ หอโอะ โหะ โหะ สอโอะ โสะ โสะ สอโอะ โสะ โสะ ลอโอะ โละ โละ ลอโอะ โละ โละ นอโอะ โนะ โนะ นอโอะ โนะ โนะ ยอโอะ โยะ โยะ ยอโอะ โยะ โยะ กอโอะ โกะ ไม้ตรี โก๊ะ โก๊ะ กอโอะ โกะ ไม้ตรี โก๊ะ โก๊ะ ตอโอะโตะไม้ตรีโต๊ะ โต๊ะ ตอโอะโตะไม้ตรีโต๊ะ โต๊ะ จอโอะโจะไม้ตรีโจ๊ะ โจ๊ะ จอโอะโจะไม้ตรีโจ๊ะ โจ๊ะ ปอโอะโปะไม้ตรีโป๊ะ โป๊ะ ปอโอะโปะไม้ตรีโป๊ะ โป๊ะ มออีมี ตอโอะโตะไม้ตรีโต๊ะ มีโต๊ะ ปอโอะโปะไม้ตรีโป๊ะ ฟอไอไฟ โป๊ะไฟ